สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่มอนชาแนลแนวทางเลขเด็ดอีกแล้วค่ะ วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตแนวทาง มาวางให้เหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะไปพบกับแนวทาง ก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ไปพบกับแนวทางท่านแรกกันเลยค่ะ แนวทางแรกนะคะ เป็นของยัยตุ้ม ยัยตุ้มจัดให้ไปเหมาลอตเตอรี่นะคะ วันที่หนึ่งเดือนสามหกสี่ วิ่งบน ห้า และ เก้า นะคะ ชุดสามตัว ห้าหนึ่งเก้า ห้าแปดเก้า ห้าสองเก้า ห้าสองแปด ชุดสองตัว หนึ่งเก้า แปดเก้า สองเก้า สองแปด วิ่งล่าง แปด และ สี่ ค่ะ ชุดสองตัว ห้าแปด เก้าแปด ห้าสี่ เก้าสี่ ค่ะ ชุดสามตัวเน้นที่ ห้าหนึ่งเก้า ห้าแปดเก้า ชุดสองตัวบนเน้นที่ หนึ่งเก้า และ แปดเก้า นะคะ ชุดสองตัวล่างเน้น ห้าแปด และ เก้าแปด ค่ะ มาดูชุดวินสองตัวล่างนะคะ ของยัยตุ้มนะคะ เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เจ็ดแปด ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ เจ็ดสี่ สองแปด สองหนึ่ง สองสี่ ค่ะ เน้น เก้าแปด ห้าแปด เก้าสี่ และก็ ห้าสี่ นะคะ มาที่ชุดดับห้ามซื้อของยัยตุ้มนะคะ วันที่หนึ่งเดือนสามหกสี่ สามตัวบน หกสองเก้า สองตัวล่าง ห้าสาม ค่ะ มาต่อกันที่หนังสือเล่มนี้เลยนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกสี่ สองตัวล่าง สองเจ็ด สองแปด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามตัวบน ห้าสองหนึ่ง ห้าสองแปด แปดสี่เจ็ด สองสี่เจ็ด ค่ะ มาต่อกันที่ชุดนี้เลยค่ะ สามตัวบน วันที่หนึ่งเดือนสาม สองห้าหกสี่ เจ็ดสองสี่ สองสี่เจ็ด สี่สองเจ็ด สองตัวล่าง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง และ แปดหนึ่ง ค่ะ มาที่ของอาจารย์วุฒินันท์สอนศรีนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกสี่ เน้นโต๊ด วิ่งบน สอง และ สี่ นะคะ วิ่งล่าง หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง สอง หก เน้นโต๊ดนะคะ ชุดสามตัวมี แปด สี่ ห้า ชุดสองตัว สอง หนึ่ง สอง หก สี่ ห้า สี่ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง และ เจ็ด หก ค่ะ มาต่อกันที่ของแอดเพียงดาวเพียงใจเลยนะคะ หวยรัฐบาลชุดเต็ม วันที่หนึ่งเดือนสาม หกสี่ วิ่งรูด สี่ และ ศูนย์ นะคะ ชุดสองตัว สาม สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ หก สี่ ห้า แปด สี่ แปด สาม แปด ห้า แปด แปด เก้า หก เก้า แปด ศูนย์ และ แปด เจ็ด มาที่ชุดสามตัวตรงโต๊ด เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ด สี่ สาม เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม และ หนึ่ง ศูนย์ แปด ค่ะ มาต่อกันที่ชุดต่อไปเลยค่ะ บนนะคะ วันที่หนึ่งเดือนสาม หกสี่ รัฐบาลไทย ให้มาที่ชุดเดียวนะคะ ห้า เก้า บนค่ะ มาต่อกันที่เลขสั่งล็อกวงใน งวดที่แล้วเขาให้ สามเก้า มานะคะ ล่างออกตรงๆเลยค่ะ มางวดนี้วันที่หนึ่งเดือนสาม หกสี่ หวยสั่งล็อกวงในให้มาที่ สองเจ็ด นะคะ ล่างค่ะ มาที่ชุดนี้เลยนะคะ เลขลอตเตอรี่วันที่หนึ่งเดือนสาม หกสี่ ให้มาสามชุดนะคะ สามหก สามสี่ และ สามสอง ค่ะ มาที่แอดเบิ้มเบิกบานนะคะ งวดนี้เด่นล่าง ชอบส่วนตัวนะคะ หนึ่ง และ สอง ค่ะ เลขที่น่าเสี่ยงก็มี ให้มาที่ ศูนย์ หนึ่ง และ สอง นะคะ ส่วนตัวเลขสองตัว ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง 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 สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก หนึ่ง หก สอง หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง และ เก้า ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็มีเลขชน สองเก้า เก้าสอง สองหก หกสอง หนึ่งสอง ก็มีเหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่บอกคำเดียวว่าเยี่ยมของแอดโยนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่ล่าง เจ็ดหนึ่งนะคะ มาที่เลขเด็ดเลขมงคล วันครบรอบท้าวสุรนารีย่าโมของเรานั่นเองนะคะ เลขเด็ดเลขดัง หนึ่งห้า สามหก หกห้า ชุดสามตัว สามหกห้า ค่ะ ขอบารมีท่านท้าวสุรนารี จงอำนวยอวยพรให้พวกเราเฮงเฮงปังปังกันด้วยนะคะ งวดนี้ ขอบพระคุณค่ะ มาต่อกันที่ชุดนี้เลยค่ะ ของเณรแก้วนะคะ ให้เข้ามาสี่งวดติดแล้วนะคะ มาตามกันต่อค่ะ ว่างวดนี้งวดที่ห้าจะมาหรือเปล่านะคะ ให้เลขเด่นมามีสามตัวนะคะ ห้า แปด แล้วก็หกกับเก้านะคะ ซึ่งเป็นเลขตัวเดียวกัน มาต่อกันที่คนโคราชรักไก่ชนนะคะ วันที่สิบหกเดือนสองหกสี่ เขาก็ให้เข้ามาแล้วนะคะ ตรงๆศูนย์สามเลยค่ะ มาดูที่งวดนี้นะคะ หนึ่งเดือนสามหกสี่ เด่นคู่โต๊ดบนนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า และหนึ่งหกค่ะ มารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเข้าอีกไหมคะ มาต่อกันที่ชุดของอาจารย์เชิดมีพรหมนะคะ ไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ ชุดสองตัว สองแปด แปดสอง สองห้า ห้าสอง แปดสาม สามแปด นะคะ เน้นที่ สองแปด แปดสอง สองห้า ห้าสอง ค่ะ มาต่อกันที่ชุดนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือเหมือนของพม่าเลย น่าจะเป็นสูตรของพม่านะคะ แต่เขาให้เข้ามาสี่งวดติดแล้ว แม่มอนก็เลยนำมาให้ดูค่ะ ชุดสามตัว หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสอง หกเจ็ดสาม หกสองเจ็ด หกสองแปด หกสองเก้า หกสองศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า และหนึ่งเจ็ดหกค่ะ ชุดสองตัว หกเจ็ด หกสอง และหนึ่งเจ็ดนะคะ มาที่ชุดแนวทางใหม่นะคะ อันนี้ก็ให้เข้ามาสี่งวดติดแล้วเหมือนกันค่ะ ชุดสามตัว สี่สามแปด สี่สามเก้า สี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า หกสามแปด หกสามเก้า หกห้าแปด และหกห้าเก้าค่ะ มาที่แม่ตะเคียนทองให้โชคนะคะ หนึ่งมีนาคม หกสี่ เต่ากับช้างหกตัวขึ้นบน เสือห้าตัวลงล่าง ตัวเลขออกมา สี่หกเก้า ส่วนสองตัวล่าง สองห้า นะคะ เพื่อนๆเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างคะ มาต่อกันที่ของแอดใบฟ้านะคะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกสี่ ชุดสามตัว สองเก้าแปด ห้าสองเก้า เจ็ดเก้าหก ห้าเก้าเจ็ด ชุดสองตัว สองหก สองเจ็ด สองเก้า เก้าหก เก้าเจ็ด และเก้าแปด ค่ะ มาต่อกันที่เลขเด็ดอาจารย์ชานะคะ วันที่หนึ่งมีนาคม หกสี่ ชุดสองตัว ห้าสี่สี่ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่สี่เจ็ด สามห้าห้าสาม แปดสี่สี่แปด ค่ะ ร่วมทำบุญน้ำใจที่ธนาคารกรุงศรี เลขที่บัญชี หนึ่งแปดห้า หนึ่งห้าหนึ่ง สามศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ นายกิตติศักดิ์ หมู่หนองสังค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องแม่มอนชาแนลด้วยนะคะ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลั้งพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุข เฮงเฮงปังปังหมานหมานกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี มันมันเฮงเฮงรวยรวยกันสุผู้สุคนนะจ้า